สวัสดียามเช้าค่ะทุกท่าน มาพบกับช่อง Nongjung นะคะ ตอนนี้กำลังหกโมงเช้าอยู่ค่ะ หกโมงกว่า จะพาทุกท่านมาเก็บผักค่ะ นี่ผักอะไรนะ ไอ้บ้านเราเรียกว่าใบมะ ทางเหนือเรียกว่าใบมะแขวนอะไรเงี้ย เก็บได้นิดหนึ่งแล้วค่ะ มัน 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 มันรู้สึกว่ามันแก่แล้วค่ะ มันไม่ยาวแต่มันแก่แล้วค่ะ เมื่อกี้เก็บอันนั้นมา อุโดที่ไอ้สวนข้างล่างค่ะ จะตกไหมเนี่ย เก็บต่อค่ะ เก็บต่อ เอา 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 เอายอดอ่อนๆมาค่ะ ประมาณนี้ค่ะ มีมด มีมดด้วย มีมดขึ้นด้วยค่ะ เก็บเอายอดอ่อนๆ อุ๊ย ติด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  คือมันมีหนามอะค่ะ สังเกตค่ะ เนี่ยหนามมัน ถ้าไม่ระวังก็ปักมือค่ะ โอ้ย ขึ้น ขึ้นไอ้ตอไม้เก่าๆค่ะ อุ๊ย เก็บ มีข้างบนเยอะมากเลย ทำไงดี เอ้ย เอา โน้มมา โน้มมา นี่ค่ะยอดสวยเลย ถ่ายรูปไว้ เดี๋ยวค่อยเอียง นู่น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  อุ้ย ตรงนี้กำลังอ่อนเลย อุ้ย ทำไง ทำยังไงดี โอ้โอ้โอ้ย คือจะพยายามโน้มกิ่งมันนะคะ เอ้ย เจ็บเจ็บเจ็บ ทำไงดีเนี่ย เก็บให้หน่อยค่ะ <laughs> โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะคะ หาวิธีกัน คือมือหนึ่งถือกล้อง มือหนึ่งเก็บอ่ะ เอามันมาเลย อุ้ย แต่น่ากลัวมากเลย เอามันมา นี่ค่ะ ขออนุญาตเก็บแบบนี้นะคะ มองไม่เห็น โอ้ย เจ็บมากเลยค่ะ มือ ไอ้ ไอ้นี่มันปัก หนามปักค่ะ หนามทิ่มมือ ลงก่อน เนี่ยค่ะ ขึ้นตอไม้เนี่ย เก็บ อุ๊ย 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 หาเรื่องลงเหวแล้วเนี่ย เฮ้ย มันบุ๋มบั่ม โน้มมา ให้โน้มไม่ได้ นี่ค่ะ เก็บอย่างนี้เลย โอ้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  เก็บอย่างนี้ ยอดสุดท้ายละ ตรงนู้น โอ้ย เก็บแบบทุลักทุเล ได้เยอะแล้วค่ะ ตรงนี้ก็มีอยู่นะคะ อุ๊ย เนี่ยค่ะ มันอาจจะมืดๆหน่อยนะ สะท้อนแสง นี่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  เดี๋ยวยอดนั่น เห็น เห็นมืดๆริบหรี่ริบหรี่ใช่ไหมคะ เนี่ย สวยเลย โอ้โห จับมัน นี่ มันจะออก ไอ สีมันจะออกดำๆคล้ำๆเหรอ นี่ค่ะ เดี๋ยวมันก็มีไอ อันนี้มันค่ะ เห็นไหมคะ ถ่ายรูปไปก่อน สวยมาก คงโฟกัสไหมเนี่ย ยอดมันอยู่ข้างบนค่ะ เอาบะเติง ยื้อบะเติง ต้องหน่องลงมาเจ้า <laughs> เฮ้ย มันมีอันใหม่ด้วย เดี๋ยวค่อยเก็บดีกว่า เนี่ย กำลังยอดอ่อนๆเลยค่ะ พอละ นี่ เดี๋ยวจะเอาไปชุบแป้งทอด มาดูสาลี่กันนะ หุย เก็บหนอนนี่ดีกว่า นี่ค่ะ สาลี่ ไหนมันวันนั้นเห็นดอกเยอะแยะเลย เดี๋ยวดูว่ามันเป็นไอ้ลูกหรือยัง อุ้ยตาย เอ้ยนี่นี่เจล่าเจล่า ไหน เห็นกันไหมคะ นี่ค่ะซูม ถ่ายรูปไว้ ออกแล้วค่ะ ล้มเลยเรา ล้มเลย อุ้ย ล้มเลย ทำไมมันมัวมัว ล้มเลยเก็บเก็บเก็บ ไม่มีแล้วใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวไปต่อค่ะไปต่อ ก่อนไปเก็บตรงนู้นขอเก็บตรงนี้ก่อนนะ เนี่ยจะพามาดูเมียวกะค่ะ ต้นเมียวกะต้นอย่างเงี้ยค่ะ ต้นอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เอาประมาณขนาดเนี้ย โหไปจิ้มน้ำพริกอร่อยเลยค่ะ ต้องขูดเอาอีกนิดนึงนะเนี่ยค่ะ เอาอ่อนๆมันนะคะ ต้องเอาที่มันยังไม่โผล่ดินนะคะมันจะขาว แต่มันอาจจะได้จะดีกว่านี้นะ เอาเอาที่มันได้มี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 หลายหน่อเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อแม่ไม่เห็นเดี๋ยวโดนแน่ แถวนี้ <laughs> นี่ค่ะ นี่เอาไปเอาเอากินกับน้ำพริกตาแดง เอากินกับน้ำพริกตาแดง ทางเหนือก็จะเอากินกับน้ำพริกตาแดงค่ะ เนี่ย อุ๊ยมันไม่ได้ เอาเอาแถวนี้ เดี๋ยวปิดไว้ก่อน ปิดหลักฐาน อืมยังไม่ได้ แถวนี้มันแข็งค่ะต้องไปเอาแถวที่อ่อนๆ เดี๋ยวไปดูตรงนู้นก่อนนะฮะ ตรงนี้ พ่อกับแม่กลบฟางไว้ค่ะ กลบเฟืองกลบฟางไว้ นี่เยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูแถวนี้ นี่นี่นี่เยอะมาก โอ้ สีขาวจั๊วเลย อันนี้มันออกทั้งเงาเลย ออกทั้ง <laughs> ออกทั้งนี่เลย กินรากมันอร่อยไหมเนี่ยลองเอารากไปกินดู สวยไหมคะ เนี่ยค่ะ เอาหน่ออ่อนๆมาเนี่ยค่ะ ไปกินกับน้ำพริก สีขาวๆ เดี๋ยวกำลังโผล่มาเนี่ย เห็นไหม กำลังโผล่เลยค่ะ อืม อ่อนมากเลย หอมมากเลยค่ะ กลิ่นหอมอะไรอะ กลิ่นหอม เหมือนไอ อะไรอะ ไอ ต้นต้นขบิดอะไรบ้านเราค่ะที่ที่ทางเหนือเขาเรียกว่าต้นขบิดอะค่ะ พอละค่ะ เก็บไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ว้าได้เยอะละ เดี๋ยวไปเก็บตรงนู้นต่อค่ะ นู่นเห็นไหมคะ ไปเก็บตรงนู้นค่ะ เนี่ยค่ะเยอะมากเลยค่ะ ดูตรงนี้หน่อมันเป็นไงบ้างขอสังเกตดูหน่อย พอเอาฟางมามากลบมัน เอาที่มันติดกันสองอันนี้ อุ้ยเจ็บมือละ ตรงนี้ไม่ค่อยสวยตรงนี้มันเขียว นี่มาเก็บตรงนี้ดูซิว่ามันมีเหลืออีกปะ มันจะเหลือให้เก็บอีกไหม เนี่ยค่ะพ่อปลูกอุ้ยต้นโตแล้วค่ะ ต้นโตมากแล้ว เห็นไหมคะ ไอ ต้นแตงอ่ะแตงกวา ก้าแตงกวา อุ้ยดอกหมดแล้วจะมีเหลือไหมเนี่ย ดอกหมดแล้วอ่ะเอ้ยเจออยู่เจออยู่ เดี๋ยวขอวาง ขอวางอันนี้ไว้ตรงเนี้ย ขอวางแล้วเข้าไป มือไปแล้วค่ะ เล็บ อุ้ย มีอยู่นะ อุ้ยต้นสูงด้วยอ่ะ เดี๋ยวขออยู่นอกๆอยู่ ดูดีกว่าเข้าไปแล้วมันรู้สึกว่า เดี๋ยวเข้าตรงไอ้ที่มัน ได้ดอกหนึ่งละ ดูที่มันตูมเขียว เขียวเขียวอะถึงจะเอา ถ้าตูมไม่เขียวนี่คือมันมันแก่แล้วค่ะมันแข็ง โอ้ยหมดแล้ว สวยไหมคะ <laughs> โอ้โห พ่อบอกว่าอย่าเก็บเยอะนะ ปล่อยให้มันเป็นไอ้นี่ก่อน เห็นไหมคะ แค่อันเดียวก็คงจะประมาณปลูกได้เป็นหมู่บ้านแล้วเนี่ย อุ้ยอุ้ยนู่นนู่นนู่น ขอข้ามข้าม นี่ค่ะ เก็บประมาณอย่างเงี้ย อันนี้มันเขียวอยู่ โอ้ยแก่หมดแล้ว อุ้ยอุ้ยตรงนู้น ตรงนู้น เอ้ยไม่ใช่ ไม่ได้เขียว ไม่มีแล้วค่ะ หมดแล้ว นี่กำลังออกใหม่ นี่กำลังออกใหม่ เก็บเลย นี่ค่ะ ไม่ค่อยมีแล้วค่ะ มันแก่ไปหมดแล้วค่ะ มันแก่ไปหมดแล้ว เดี๋ยวดูอันนี้อัน อันนี้ก็ไม่มีแล้ว เอ้ย อันนี้ออกอยู่ นี่ค่ะ เอาอันนี้ดีกว่า อันนี้พ่อปลูกใหม่ค่ะ เอางี้ก็ได้ <laughs> นี่ค่ะ เขียวๆแบบนี้ค่ะ ตูมเขียวๆ อันนี้ใช้ได้ไหมเนี่ย เหนียวแล้ว โอเค ไม่ค่อยมีแล้วค่ะ ดูไปกันนะคะ เนี่ย มันโผล่แล้วอ่ะ มันโผล่หมดแล้ว อุ๊ยอุ๊ย มันโผล่มาแล้ว เดี๋ยว เอาของเอาไปไว้ก่อน โอ้ยต้นใหญ่มากเลย เท่าอกเลยอะ เท่า ต้นสูง ทั้งสูงทั้งอ้วน สวยมากเลยค่ะ แบบเนี้ย วิวสวยมาก เดี๋ยวไปเอาตรงนู้นนิดนึงอ่ะ เฮ้ยอย่ามานะ ไอ้เหมียวอย่ามานะ มันเป็นถนนนะแถวนี้ เดี๋ยวดูตรงนี้อ่ะ จะมีไหมเนาะ เฮ้ยปลูกอะไร ยังไม่ได้ปลูกเลย เจอแล้ว หมดแล้วค่ะ หมดจริงๆคราวนี้ เดี๋ยวแปลงนี้ แปลงนี้ไปก็หมดแล้วค่ะ หมดแล้ว สุดท้าย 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 โอเค อุ้ย นี่ค่ะ จะให้ดูวิวค่ะ วันนี้เมฆเยอะค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ ฟ้าครึ้มๆ จะสว่างกว่าที่เห็นในนั้นหน่อยนิดนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเอาไปไว้อะนะ โอ้ย ต้นหนึ่งเท่ากำมือเลยค่ะไอ้ดอกหนึ่ง โอเคค่ะ ตอนนี้ได้แค่นี้ค่ะ ตอนเช้า เดี๋ยวก็จะเอาไปผัดใส่ไข่แล้วก็เอาต้นหอมผัดใส่ไข่แล้วก็เอาพวกนี้ไป ไอ อะไรนะทำเทมปุระค่ะ สวัสดีนะคะทุกท่านเฮงๆรวยๆมีทรัพย์ใหญ่ไหลมาเทมาทุกวันทุกวันนะคะ สวัสดีค่ะ ขอวางก่อนนะคะ บ๊ายบาย